สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคม 2022 กัน ก่อนอื่นนะครับ เราย้อนไปเมื่อวันพฤหัส ไปดู Trade Setup กันนิดนึง วันพฤหัส Daily Time Frame ยังคงเป็น One Time Frame Up อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะโฟกัสไปการเทรด long side เป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ราคานั้น pull back กลับลงมาสู่ area balance breakout นะครับ ก็คือที่นี่นั่นเอง pull back กลับมาที่นี่แถวๆนี้ นี่คือโอกาสในการเข้าเทรด long side นะครับ โดยที่ support zone นี้คือ area ตรงนั้นเมื่อวันพฤหัสนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าเทรดที่นี่ หรือถ้ายังไม่ได้เข้า เราจะเห็นว่าตลาดนั้น build balance area ขึ้นมาแบบนี้ถูกไหมครับ จากนั้นพอมันเบรกแล้ว pull back กลับมาที่ mid point VWAP นี่คือโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการเข้าเทรด long side ที่นี่นะครับ โดย target ก็คือ resistance zone นี้และ resistance zone นี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ hold trade ได้นานขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าเทรดที่นี่ reward to ratio ก็จะดีแน่นอนนะครับ หรือแม้แต่เข้าที่นี่ก็ยังโอเคอยู่นะครับ เพราะว่า target มันค่อนข้างมี range ดีพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าที่นี่ออกที่นี่ได้ 6R นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสามารถโฮได้ก็อาจจะได้ถึง 10ประมาณสัก 8 9R นะครับ ซึ่งมีแค่ trade setup เดียวที่ดีที่สุดนะครับ จะเข้าตรงนี้ก็ได้ เข้าตรงนี้ก็ได้ แต่จะยังไม่ short นะครับ ถึงแม้ว่าราคานั้นจะขึ้นไปที่นี่แล้วเราเห็น seller กลับเข้ามา active ก็ตาม สถานการณ์เนี่ย เนื่องจากว่า Daily เป็น one time framing up แล้วเราโฮอยู่เหนือ area balance breakout ของ 16 วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการ short สวนโมเมนตัมในการ breakout จะมีความเสี่ยง แต่พอถึงวันศุกร์นะครับ วันพฤหัสเนี่ย area ที่เราจะจับตาดูก็คือที่ upper distribution นี้ครับ โดยที่ area สำคัญจะอยู่แถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตี mark line ไว้ตรงนี้แถวๆนี้ ถ้า buyer ยังคง control market อยู่ ราคาไม่ควรเบรกลงไปใต้เส้นนี้นะครับ ไม่ควรเบรกลงไปใต้ประมาณสัก 03145 เพราะฉะนั้นพอดูวันต่อไปคือวันศุกร์นั่นแหละ เราจะเห็นว่ามัน balancing อยู่ที่นี่พักหนึ่งนะครับ แต่พอมันเบรกกลับลงมาแล้วโฮอยู่ใต้ 031449 สถานการณ์ไม่ดีแล้ว เพราะว่าอะไร ย้อนกลับไปดู ถ้า buyer control market แล้ว pattern one time framing up ก็คือตลาดทำ higher high เนี่ยจะยังคงอยู่ เราจำเป็นต้องเห็นราคานั้น break high ของวันพฤหัสขึ้นไปให้ได้นะครับ ถ้าติดอยู่ที่นี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งติดที่ high ของวันก่อนหน้าพอดีเป๊ะแบบนี้ นี่คือสัญญาณที่บอกเราว่า buyer ที่ buy ตอน pull back กลับมาที่นี่กลับขึ้นไปด้านบน เป็น weak buyer นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า seller เห็นแบบนี้ เขาก็เริ่มกลับเข้ามา short โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอมันหลุด low upper distribution ของวันก่อนหน้านี้นะครับ หลุดลงมาใต้ 03149 จะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้วสำหรับ buyer ใน short term time frame แล้วหลังจากนั้นก็เห็นนะครับ วันต่อไปราคากลับขึ้นไป test seller กลับเข้ามา active เอาราคานั้น break low ของวันก่อนหน้าเรียบร้อย วันพฤหัสนะครับเบรกลงไปแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นนะครับมาสู่วันนี้ one time framing up ใน daily จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจาก break high หลังจาก break low ของวันพฤหัส ตอนนี้ตลาดกลับมาอยู่ใน balance phase ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะ balance อยู่ใน 3 วันนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ daily เป็น balance weekly เป็น balance แต่ short term bias เป็น neutral bearish โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเริ่ม break ลงมาใต้ balance low นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าราคานั้นโฮอยู่ใต้ initial resistance zone จะเท่ากับว่ามีโอกาสสูงมากที่จะกลายเป็น fail breakout pattern ของ balance 16 วันนี้ จะ confirm ว่าเป็น fail breakout pattern ก็คือตลาดเบรกลงมาใต้ support zone นี้ 02383 ถึง 02448 แล้วจะยิ่ง confirm มากกว่านั้นว่าเป็น fail breakout ก็คือราคาเบรกลงมาใต้ 3 day balance low ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการ breakout ของ 16 วันนี้ แล้วถ้าหากว่า break hold ใต้ initial support ได้ ก็แน่นอน daily จะกลายเป็น one time framing down ทันที แล้ว target ของ seller อย่างน้อยที่สุดก็คือกลับลงไป test balance low ของ 16 วันนี้นะครับ ซึ่ง balancing ของ weekly นะครับ weekly เป็น balance อยู่ balance low ของ weekly อยู่แค่นี้เองนะครับ อยู่ไม่ไกลจาก low ของ 16 วันนี้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้น target ของ seller ถ้าหากว่าราคานั้น break initial support ได้ ก็คือ low ของ 16 วันนี้และการ break low ของสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งถ้าหากว่าเบรกได้ นั่นจะเท่ากับว่าตลาดจะเปลี่ยนโฉมหน้าทันที Daily นั้นจะเปลี่ยนจาก Balance เป็น One Time Framing Down ตั้งแต่ Break Initial Support แต่ถ้าราคานั้นเบรก 00786 ก็จะทำให้ Weekly กลายเป็น One Time Framing Down ตามไปด้วยนะครับ แต่ไงก็ตามยังอยู่อีกไกล เพราะฉะนั้นเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าหากว่ายังโฮอยู่เหนือ Initial Support ได้โอเค เราน่าจะเห็น Buyer กลับเข้ามา Active และตลาดก็ยัง Balancing อยู่ในกรอบ 3 วันนี้ แต่ถ้าราคานั้นเบรกลงมาใต้ Initial Support จะเริ่มเป็นสัญญาณ Weakness ค่อนข้างชัดเจน และราคาก็น่าจะ expand range ลงสู่ downside ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรสำหรับปอนด์ดอลลาร์นะครับ เรามาดูวันนี้เลย หลังจากที่ 2 วันที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นว่าปอนด์ดอลลาร์นั้น weak กว่ายูโรพอสมควรนะครับ เพราะว่าอะไร 1. มี fail breakout pattern จากการที่ตลาดนั้นเบรกแล้ว fail ที่นี่นะครับ ราคา pullback กลับไปที่ area breakout seller กลับเข้ามา active เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสัญญาณเป็นสัญลักษณ์ของ fail breakout ค่อนข้างแน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอมันเบรกลงไปใต้ low ของวันนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนวันศุกร์พอเบรกปุ๊บ เราจึงเห็น long liquidation ราคา back กลับลงสู่ด้านล่างนะครับ มาสู่วันนี้ daily ยังคงเป็น balance อยู่ก็จริง แต่ short term bias เป็น neutral bearish นะครับ เพราะ target ของ fail breakout pattern ยังลงไปไม่ถึง นั่นก็คือที่ขอบล่างของ balancing 11 วันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับตราบใดที่ราคายังติดอยู่ใต้ initial resistance short term bias จะเป็น neutral bearish ต่อไปแล้วโอกาสก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ ในการที่ตลาดนั้นจะลงไป test balance ของ 3 วันนี้ ซึ่งถ้าหากว่าราคา break low ของ balance 3 วันนี้ได้ short term bias จะกลายเป็น bearish daily จะกลายเป็น one time framing down นะครับ แล้วอีกนิดนึง ถ้าราคานั้นเบรกลงมาใต้ 20473 weekly ที่เคยเป็น one time framing up อยู่ จะกลับมาเป็น balance ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นที่ area แถวนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ pound dollar ถ้า buyer ยัง defend 3 day balance เอาไว้ได้นะครับ ที่นี่ตลาดก็น่าจะ balance อยู่ในกรอบนี้ต่อไป แต่ถ้าหลุดลงมาเราน่าจะเห็น seller กลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ pound dollar ส่วนทองคำนะครับ ก็จะเห็นว่าตลาดยัง balance อยู่ทั้ง Daily แล้วก็ Weekly นะครับ เพราะฉะนั้นพอราคานั้นขึ้นไปใกล้ๆกับ Weekly High Balance High นะครับ เราจะเห็น Seller กลับเข้ามา Active ซึ่งถ้าหากว่าสังเกตดูให้ละเอียด เราก็จะเห็นว่า Daily Time Frame ตลาดติดอยู่ใน Balance 11 วัน แต่ใน Smaller Time Frame ตลาดติดอยู่ใน Balance 4 วันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น area นี้คือ area ที่เราต้องจับตาดูสำหรับ short term trader ถ้าตราบใดยังโฮอยู่เหนือ initial support ก็คือ balance low ของ 4 วันนี้ ตลาดก็น่าจะ balance อยู่ในกรอบ 4 วันนี้ได้ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงกลางจะเป็นพื้นที่เสี่ยงในการเข้าเทรด แต่ถ้าหากว่าราคาเริ่มเบรกแล้วโฮใต้ initial support 1783 ถึง 1785 จะเริ่มเป็นสัญญาณ weakness สำหรับ buyer ใน smaller time frame นะครับ เพราะมันจะ run stop ได้พอสมควรใต้ area แถวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตลาดจะ expand range ลงมาได้ค่อนข้างดี ซึ่ง target ของ seller ก็คือ low ของ balancing 11 วันนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นต้องดูนะครับว่า seller จะสามารถเอาราคานั้นเบรกลงมาใต้ balancing 4 วันนี้ได้หรือไม่นะครับ โอเค แล้วทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็ขอให้มีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ